เรียบร้อย โอ้หมิ่นท้องด้วย หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว จะเอายังไงวะ คนสองเล สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ก็ จะพาออกหมายนะฮะ หลังสงกรานต์นะจะพาออกหมาย เอ่อสำหรับท่านไหนที่กดติดตามกันมาแล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย ครับผมตอนนี้เราก็มาเข้าหมายแล้วนะฮะ หมายอ่า ตรงนี้อยู่แถวแถว หลังอนามัย บางยางนะฮะ เยื้องๆมาหน่อยนะ นู่นนะฝั่งนู้นนะเมื่อก่อนผมเคยตกปลาอยู่ฝั่งนู้นแล้วเคยยิงอยู่พุ่มไผ่ฝั่งนู้นนะ แต่นี้ผมก็เลยจะย้ายมาฝั่งนี้นะ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า แต่ทำเลสวยนะ <laughs> มีต้นไม้อยู่ต้นเดียวไม่มีใบด้วยใบไม่ค่อยมี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะ นั่งเข้าที่นี่กันดูนะฮะ มันน่ามีนะฮะมันน่ามีตัวฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาต วางไอ้นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่อยอาหารลองอ่อยอาหารดูนะแต่ผมว่ามันน่ามีตัวนะ โอเค แขวนไว้ก่อนปืน ยิงไปแล้วฮะ ทับทิมมันมาแอบอยู่ใต้หญ้านะ ไม่ได้เปิดน่าจะเปิดกล้องไม่ทันนะเมื่อกี้ มันมาแอบอยู่ใต้หญ้าทับทิม อ้าวโดนนี่วะ โดนนะโดน ขึ้นได้ป่ะไม่รู้นะ อ่ะโดนอยู่ครับโดนอยู่ โอ้ โห ร้อยทับทิมครับทับทิมโอ้ตัวดีฮะ โอ้เบ้งหัวเลย ครับ มันมาขึ้นอยู่ในหญ้า <laughs> ไม่ยอมออกข้างนอกมันเปลียว นี่ครับผมทับทิมครับโอ้ตัวดีตัวดี นี่ครับ นี่โอ้ตัวเบลเลอร์เลยฮะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่า พอดีอยู่บนต้นไม้นะแล้วมันตอดกล้องยากจะให้เห็นชัดๆก็ นี่ครับผมเก้าเก้าโหนกหัวนี่มันมองนี้พอดี ที่ไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะปลดลำบากปลดก็ปลดยากนะโอเค ขึ้นแอบอยู่ในหญ้าไม่ยอมออกข้างนอก มันจะ ดิ้นหายได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวโยนไปตรงนู้นดีกว่าไกลๆนู่น โอเค วางตรงนู้นก่อน เมื่อกี้นี่มันแอบไปในรูนี้เองนะผมก็มองแต่ข้างไม่ได้ไม่ได้นั่นพอเห็นแวบเดียวกลัวมันจะหายก็เลยรีบยิง กล้องน่าจะถ่ายไม่ทันนะกดแล้วนะแต่ว่าน่าจะโหลดไม่ทัน โอเค เงียบครับสงสัยมันจะตื่นที่ผมยิงไปเมื่อกี้นะ เงียบเลย เดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่านะตรงนี้ปลามัน มันไม่ค่อยเกาะกลุ่มแล้วนะมันแบบอยู่กันห่างๆตัวแล้วนะ เราต้องขยันหาหมายนะบางทีก็ได้หมายละตัวสองตัวเจอหมายละตัวสองตัวมันเจอไม่ค่อยเยอะแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องย้ายหมายอีกนะโอเคไปครับย้ายหมาย ตอนนี้เราก็ ย้ายมา ตอนนี้เราก็มากันที่ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่ง ของแม่น้ำปราจีนนะ แถวแถวเอ่ออบตวัดโบสถ์นะ <laughs> ถ้ามาจากบ้านสร้างมันก็จะเลยสะพานปราจีนแลนด์มานะ ไม่รู้จะยังไง ได้ข่าวว่าฝั่งนี้มันมีเริ่มมีปลาแรด เริ่มมีปลาแรดนะฮะเริ่มมีปลาแรดล่องออก ก็เลย จะวนก็มาดูหน่อยนะ โอเคเดี๋ยว ติดตามกันไปเรื่อยๆนะนี่ก็เป็นแม่น้ำปราจีนนะฮะนี่ครับผม ปลาแรดปลาแรด ปลาแรดตัวบึ้มเลย ปลาแรดนะ เห็นปลาแรดแล้วนะเมื่อกี้ แต่มันอยู่มันอยู่ยิงยากฮะ อ๋อนี่ปลาแรดตัวเล็กนะ นี่ก็ผมตัวเล็กอยู่นะตัวนี้ ตัวนี้ตัวเล็กอยู่เมื่อกี้ผมเห็นตัวใหญ่นะ ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในต้นไผ่แล้วนะข้างนอกมันไม่ยอมออกไปนะ เดี๋ยว ถ้าเอาไม่ได้เดี๋ยว ค่อยโทรหาพวกนะพอดีพวกเอาเรือมา พวกเอาเรือมายิงอยู่พุ่มข้างๆเนี่ย แต่ถ้าลงไปเอาไม่ได้ก็ค่อยโทรหาพวก นั่นขึ้นมาแล้วแต่ว่าตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรารอดูไปก่อน ถ้ายิงไปเดี๋ยวตัวใหญ่มันตัวใหญ่มันจะตื่นนะ เมื่อกี้ผมเห็นตัวใหญ่อยู่ตัวไม่รู้มันหายไปไหน อ้าวเฮีย ตกใจหมดนึกว่าปลาทับทิมนะ แดงๆแสงมันส่องเข้ามา <laughs> แสงมันส่องลอดช่องเข้ามาผมนึกว่าปลาทับทิม โอเคเดี๋ยวตามดู ไอ้แรดไอ้แรด อย่าพันอย่าพันนะ อ้าวเฮ้ย อ้าวพันไปแล้ว โอ้โห หลุดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่นิ่งยังวะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ตัวดีนะ แต่จะเอายังไงนี่แหละ ฮะโอ้โอ้ โอ้หมิ่นท้องด้วย หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว จะเอายังไงวะ เราจะเอายังไงกันเนี่ย จะเอายังไงวะมันน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ผมลงไปเอาดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอมัด ขอมัดไอ้นี่ไว้นะ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะ ลงไปเอาดู มันจะหลุดซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาสัมภาระออกก่อน จะลงยังไงวะเนี่ย เออ เดี๋ยวนะฮะเห็นเห็นเห็นปลาไหม โอ้โหลงยากมาก หรือว่าจะไปเอากระบอกมาซ้ำดีฮะ โอ้ผมไปเอากระบอกสำรองมาซ้ำเดี๋ยวมันลงยากนะกิ่งไผ่มัน โอ้โห ลงลำบากเลย กิ่งไผ่มันเยอะผมบอกแล้วกิ่งไผ่มันเยอะ ลงยากลงยากเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาปืนมาซ้ำเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ผมผมขอพักคลิปตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะซ้ำเอานะ ยังอยู่ก็ยังอยู่ เดี๋ยวเราจะซ้ำเอานะเพราะว่า มันลงยากเดี๋ยวเราจะซ้ำไว้ก่อน เพื่อประกันพลาด ยิงก็ยาก ลงไปเอาก็ยากครับ เดี๋ยวเราจะซ้ำไว้ก่อนนะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเต็มกลางตัว หาที่วางปืนก่อน เราก็ต้องไปแกะ เราต้องไปแกะเส้นเก่าก่อนนะเพราะเส้นเก่ามันติดนะ แกะเส้นเก่าแล้วก็ดึงจากเส้นใหม่เนี่ยเส้นใหม่มันเส้นใหญ่ เส้นที่ทำนี่มันเป็นเส้นใหญ่นะ เดี๋ยวแกะเส้นเก่าก่อนนะ โอ้ตัวเบ้งเลย เออ ลากขึ้นมาเลย ติดอะไรอีกวะ <laughs> โอ้ เดี๋ยว ติดอยู่แค่นิดเดียว <laughs> เออลากขึ้นมา โอ้ตัวใหญ่นะ เออ ลูกดอกกันเก่าติด ลูกดอกกันใหม่นี่วะ ขึ้นมาถึงมือ ตัวใหญ่นะ เออ เออ ขึ้นมาแล้ว โอ้ สามสี่โลเท่าแล้วมั้งเนี่ย ผ่านมั่วเลย เอาขึ้นฝั่งให้ได้ก่อนนะ เรื่องอื่นค่อยว่ากัน เฮ้ย นี่ นี่เอาหลุดนี่ไปติดนู่น นี่ครับดอกแรกดอกแรกเข้าตรงนี้นะ นี่ครับดอกแรกเข้านี่นะ ฮึบ แม่ โอเคเดี๋ยวเราให้ดูปลากันก่อนดีกว่า <laughs> นี่ เราให้ดูปลากันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยว่ากัน เอ้ย ถูเลิกอะ เดี๋ยวให้ดูปลาชัดๆกันดีกว่า นี่ครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดลูกดอกก่อนนะ โอเคเห็นปลาแล้ว โอ้กว่าจะเอาตัวได้นะเมื่อกี้ เล่นแท้หอบเลย <laughs> เนี่ยคือคือวิธีการของคนที่ไม่อยากลงไปลงไปในแม่น้ำนะก็ก็ต้องดึงพอยิงไปเสร็จแล้วก็ต้องล็อกสายเลยนะยิงไปเสร็จแล้วต้องคว้าสายเลยล็อกสายเลยไม่ให้มันวิ่งนะ ไม่ให้มันวิ่งแล้วก็พยายามดึงให้มันเหินขึ้นมาเพื่อจะได้ซ้ำหาเอ่อ พี ใหญ่ๆหน่อยนะซ้ำ ซ้ำแล้วก็ปล่อยเส้นเก่าแล้วก็ดึงขึ้นมา หาร่องซ้ำดีๆที่มันไม่เกะกะ เหนื่อย เนี่ยนู่นไปนอนอยู่ตรงนู้นแล้ว นู่น <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะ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 รอจะ นั่งพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วก็รอดูปลาไปด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้มันจะมีตัวอีกป่ะนะถ้าไม่มีตัวเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมาย เดี๋ยวรอเฝ้าดูก่อนนะแป๊บนึง เรียบร้อยครับ <laughs> กำลังย้ายหมายจะไปหาหมายใหม่อยู่ฮะ ปรากฏว่าฝนตกอีกแล้วนะครับ <laughs> ฝนตกอีกแล้ว งั้นเดี๋ยว เรากลับบ้านดีกว่านะฮะเพราะว่าฝนตกแล้วขี้เกียจไปนั่งซุ่มนะมันชื้นๆเดี๋ยวกลัวพวก ตะขาบพวกงูพวกนี้นะ เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะเดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะผม โอเค กลับบ้าน <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะนี่ครับผมวิ่งแซงฝนมานะเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะครับ ปลาแรดใหญ่ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาทับทิม ตัวใหญ่นะตัวนี้ นี่ครับผม ดูโหนกครับ ดูโหนกปลาแรดนะดูโหนกปลาแรดนะบนเลอร์นี่ครับผม โอเคครับผมยังไงก็ ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกัน คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องกล่าวคำว่าคนสองเลสวัสดีครับ <laughs> สองตัวเหมือนเดิม <laughs> เอาทำอะไรกินดีก็ไม่รู้เนี่ยตัวมันใหญ่เกิน เลย